ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนําว่าเป็นร้านมาโน่นะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง A s แล้วก็ NA นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น A อนะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะบทที่3ด่านที่1นะเนี่ยครับด่านนี้ค่อนข้างยากนะไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีก2คนนะครับพกโลกไปด้วยนะวกสองวกสโอเคครับโหนข้างหน้าตายหรือเปล่า,ลานะ ต้องไม่ยิงโดนข้างหลังนะครับสวยครับคือถ้าไม่ยิงโดนข้างหลังนะยิงโดนเรานะครับออกเลยนะยิงบอสครับเหมือนกันครับ คุดดักไว้นะสวยครับวิ่ยเกือบแตกว่ะเหลือเหลืออยู่หนึ่งร้อยหนึ่งนะ รีบกดเลยนะรีบไม่บอสตายเร็วๆเะครับอหลังนิดนึง หน,น้าน่าจะได้พาวนะสวย the oh, chase and the hunt i set the pace when i'm running i always take what i want and i always give it 100 don't need a bank no i funded play the game like it's nothing i'm always thankful for something don't take for granted stay humble now wake up it's time to look at the enemy look in the mirror if he is no friend of me it's not working now baby need the try to break up so i can make a better me better believe in your mind เพราะน่าจะแตกแล้วแหละโอเคครับต่อไปนะยิงตัวหน้าครับ อันไหนไม่ดีครับทิ้งไปเลย รีบนะครับรีบค่าดวงตานะโอ้โหเลยอยู่นิดเดียวนะโอเคครับเหล็กสองดวงนะบินครับ บินครับผมเยี่ยจัดเลยอะถึงเปล่านะชาร์ตครับ On there. So why? I love the chase and the And I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up. It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend of me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's เหลืออยู่นิดเดียวนะสกิดก็แตกแล้วนะครับเนี่ยครับโคตรนานเลยนะบอกเลยอนนาณนเขก็ช้าแล้วกันนะ เพราะว่าเรามี50นะครับยังชัรไม่ได้ ยิงได้ไปก่อนนะครับชาร์ตแล้วก็ชาร์ตโหไอ้เต็มชาร์ตอย่างเยอะเลยอะ่ะน่าจะจบแล้วแหละมีเรทมาด้วยนะกดเรทไปเลย ไอเทมสำคัญนะครับโอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ